นี่ตำรวจยกมือขึ้นให้หมดทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อพี่ พี่ สัตวแพทย์เหรอผมว่าคุณเป็นตำรวจ
ฉันบอกตอนไหนว่าเป็นตำรวจ
เขาดูน่าสงสัย
ฉันจัดการเอง
ยังไม่ทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ปล่อยฉันเอง
จัดการ
กลับไปเขียนใบสมัครเข้า พี ดี ยู ซะไม่ใช่คุณไปฝึกสุนัขแต่ฉันจะให้สุนัขนั่นแหละช่วยฝึกคุณ
ไม่ใช่อยากค่ะ
แกนี่มันดื้อจริงๆเลย
คุณจะต้องใช้เสียงสูงเวลาเรียกชื่อมัน และจำไว้ด้วยว่าอย่าถืออาหารกับเชือกจูงข้างเดียวกันคุณควรจะถือคนละข้างถ้าเกิดว่ามันทำดีต้องให้รางวัลมันด้วย
จู่โจม ปล่อย ฉันเกาให้ฉันเกาให้ฉันเกาให้
ดมดม ไปเร็ว
เจ้าบาเทอร์นี่หัวหน้า มันมาได้ไง เพื่อ
สลับ ดูแลสุนัขว่ายากแล้วนะแต่ตามจีบสาวยากยิ่งกว่าอีก
คุณจะลาออกจากตำรวจแล้วมาดูแลฉันก็ได้แต่คุณไม่ทำคุณไม่เคยคิด คุณบอกว่าฉันรักคุณน้อยไปฉันก็เลยมาบอกคุณคุณฟังฉันนะ คุณเป็นคนดีมากฉันอยากอยู่กับคุณฉันอยากให้เราอยู่ด้วยกัน คุณเข้าใจที่พูดหรือเปล่า
คุณพร้อมหรือยัง
เออ
เอาเลยนะ
อืม